ประเทศไทยปลอดภัยจริงไหม มีชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อยที่เกิดความกังวล โดยเฉพาะคนที่กำลังวางแผนมาเที่ยวประเทศไทย หลังจากที่ช่วงหลังๆ มีข่าวการหลอกลวงทางโลกออนไลน์ และข่าวการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นในภูมิภาคนี้ คลิปนี้ก็เช่นกัน เป็นคลิปของหนุ่มยูทูบเบอร์ชาวเกาหลี ที่อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยมาแล้วกว่า 13 ปี เขาตัดสินใจออกมาเดินเล่นตอนตี 1กว่าๆแถวพระโขนงเอกมัย เพื่อสำรวจด้วยตัวเองว่ากรุงเทพตอนดึกๆ เป็นอย่างไร เดินคนเดียวจะรู้สึกปลอดภัยไหม เขาเริ่มคลิปตอนประมาณตี 1กว่าๆ อากาศกำลังดี ลมเย็นสบาย ไม่ร้อนเหมือนช่วงหัวค่ำ เขายืนอยู่ริมถนนใหญ่ในพระโขนงแล้วก็พูดแบบสบายๆว่า อยากพาคนดูเดินเล่นในยามดึกของกรุงเทพ ไม่มีแผน ไม่มีเส้นทางชัดเจน แค่เดินไปเรื่อยๆ เหมือนการเดินเล่นตอนดึก เพื่อดูว่าชีวิตจริงของกรุงเทพเวลาแบบนี้มันเป็นยังไง บางร้านอาหารยังเปิดอยู่ บางร้านปิดแล้ว แต่โดยรวมแล้ว แม้เวลาจะดึกมาก เมืองก็ยังไม่เงียบจนวังเวง ยังมีรถวิ่ง มีไฟถนน มีผู้คนประปราย ให้รู้สึกว่าเมืองนี้ยังตื่นอยู่ เขาเดินลัดเข้าซอยเล็กๆ เป็นซอยที่เขาเองก็ไม่คุ้นมาก เพราะปกติไม่ค่อยเดินแถวนี้ตอนกลางคืน แต่วันนี้เขาตั้งใจเดินให้ลึกขึ้นเรื่อยๆ และพอเดินเข้าไปในซอยจริงๆ เขาก็พูดขึ้นมาว่า สิ่งที่น่ากลัวในไทยตอนดึกๆ จริงๆ แล้วไม่ใช่คน แต่คือพวกสุนัขจรจัดต่างหาก เขาบอกว่าถ้าใครเคยเดินในซอยต่างๆ ตอนกลางคืนจะรู้เลยว่า หมาไทยเวลาอยู่กันเป็นกลุ่ม ช่วงกลางคืนจะคึกเป็นพิเศษ บางซอยมี 4-5 ตัว แต่บางซอยรวมกันเป็น 10 ตัว เดินวนเฝ้าพื้นที่เหมือนเจ้าถิ่น และถ้ามีคนแปลกหน้าผ่าน มันก็จะเห่าไล่ หรือจ้องแบบทำให้สะดุ้งได้ตลอด เขาจึงพูดติดตลกว่า ผมกลัวหมามากกว่ากลัวโจรอีกนะ แต่เรื่องคนเขากลับรู้สึกปลอดภัยมาก เขาบอกว่า 13 ปีที่อาศัยอยู่ที่ไทย เขาไม่เคยโดนทำร้าย ไม่เคยโดนปล้น ไม่เคยโดนคนแปลกหน้าขู่ เขาเคยโดนโกงเงินครั้งเดียว และคนที่โกงก็ไม่ใช่คนไทยด้วยซ้ำ แต่เป็นคนเกาหลีด้วยกันเอง เขาพูดแบบเจ็บๆขำๆว่า ต่างชาติที่ต้องระวังที่สุดในไทย บางทีก็คือคนชาติเดียวกันนั่นแหละ ระหว่างที่เดิน เขาก็พูดถึงประเด็นใหญ่ ที่ทำให้คนไทยและนักท่องเที่ยวงงกันทั้งประเทศ นั่นคือกฎหมายเกี่ยวกับการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่ ที่ประกาศเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เขาอธิบายว่า ก่อนหน้านี้ไทยมีข้อจำกัดเรื่องเวลาในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว เช่น ร้านสะดวกซื้อหรือห้างต่างๆ จะห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็น และตั้งแต่เที่ยงคืนถึง 11 โมงเช้า แต่ถึงจะซื้อไม่ได้ ร้านอาหารก็ยังให้ดื่มได้ นั่นคือจุดที่ทำให้ภาพรวมมันไม่หนักหนามากนัก แต่กฎหมายใหม่ที่เพิ่งประกาศนั้น เข้มงวดกว่าเดิมมาก ไม่ใช่แค่ห้ามขาย แต่ห้ามดื่มด้วย ในช่วงบ่าย2ถึง5โมงเย็น ถ้าฝ่าฝืน คนขายก็โดน คนดื่มก็โดน ค่าปรับสูงถึง10,000 บาท เขาบอกว่ากฎหมายนี้สร้างความงงในหมู่นักท่องเที่ยวมาก เพราะสมมุติไปเที่ยวทะเล นั่งบนชายหาดตอนบ่าย2 1นาที แล้วหยิบเบียร์ขึ้นมาดื่ม ก็จะถือว่าผิดกฎหมายทันที เขาวิจารณ์ตรงๆ แบบไม่อ้อมค้อมว่า ถ้าเกาหลีออกกฎหมายแบบนี้ ประเทศแตกแน่นอน ประชาชนไม่มีวันยอม เขาย้ำหลายครั้งว่าไทยเป็นประเทศท่องเที่ยว จะออกกฎหมายอะไรที่กระทบนักท่องเที่ยวขนาดนี้ ต้องคิดดีๆ เพราะมันไปกระทบโดยตรงกับร้านอาหารรายย่อย คนทำงานบริการ และนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจมาเที่ยวแบบสบายๆ เขาบอกว่า อะไรที่ทำลายชีวิตคนตัวเล็กๆ แบบนี้ รัฐบาลควรทบทวนให้หนัก ยังมีอีกจุดที่เขามองว่าแปลก นั่นคือ ข้อยกเว้นของกฎหมายใหม่ คือโรงแรม สนามบิน และสถานบันเทิงบางประเภทที่ได้รับอนุญาตพิเศษ ยังสามารถขายและดื่มได้ตามปกติ เขาบอกว่ามันดูไม่แฟร์ เพราะร้านอาหารเล็กๆ ที่หาเช้ากินค่ำต้องเสียรายได้ แต่ธุรกิจใหญ่ๆ กลับไม่ถูกจำกัดเหมือนกัน กลับมาที่บรรยากาศตอนดึก เขายังเดินวนอยู่ในซอยหลายซอยจนรู้ตัวว่าเริ่มหลง วนไปวนมาเหมือนอยู่ในเขาวงกต เดินเกือบ 40 นาทียังหาทางออกไม่เจอ แต่ถึงจะหลง เขาก็ยังพูดเล่นว่าสบายใจ เดินได้ ไม่รู้สึกว่าอันตราย ไม่มีคนแปลกหน้าทำท่าเหมือนจะเข้ามาหาเรื่อง ไม่มีใครเดินมาขวาง ไม่มีภาพแบบที่บางประเทศมีโจรวิ่งมาจู่โจมแบบสุ่ม เขาย้ำหลายครั้งว่า ไทยไม่ใช่ประเทศปลอดภัย 100%ไม่มีประเทศไหนปลอดภัย 100%แต่โดยภาพรวมแล้ว ไทยไม่มีเหตุการณ์สุ่มทำร้ายคนต่างชาติ และคนไทยโดยรวมเป็นมิตร ใจดี และชอบช่วยเหลือ เขาบอกว่าอาชญากรรมที่พบมากที่สุดมักเป็นเรื่องชู้สาวทะเลาะส่วนตัว ไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์แบบในข่าวต่างประเทศ เขายังพูดถึงนักท่องเที่ยวยุโรปที่ชอบไปนอนชายหาดตั้งแต่เช้า ดื่มเบียร์เบาๆ พร้อมลมทะเล และแซวว่าถ้าพวกเขาไม่รู้เรื่องกฎหมายใหม่ อาจโดนปรับแบบไม่รู้ตัว ซึ่งจะทำให้ทริปในฝันกลายเป็นประสบการณ์เลวร้ายไปเลย เดินไปเดินมาเขาเดินไปถึงโซนเอกมัยตอนเกือบตี 2ครึ่ง ร้านหลายร้านปิดแล้ว แต่บางร้านก็ยังคนแน่น เขาบอกว่าอยากเข้าไปนั่งดื่มเบียร์ปิดท้ายคลิป แต่ใส่เสื้อทีมชาติไทยแบบลำลองมากไปหน่อย เลยไม่ค่อยกล้าเข้า เพราะกลัวจะดูไม่เข้ากับบรรยากาศ เขาปิดท้ายด้วยการบอกว่า แม้จะมีข่าวลบจากประเทศใกล้เคียง แม้จะมีกฎหมายใหม่ที่สร้างความสับสน แต่ภาพจริงของกรุงเทพตอนดึกนั้นปลอดภัยกว่าที่หลายคนคิดมาก คนไทยเป็นมิตร เมืองยังมีชีวิตชีวา ไม่ใช่ภาพน่ากลัวแบบที่บางข่าวพูดเกินจริง เขาเชิญชวนให้คนมาเที่ยวไทยได้อย่างสบายใจ แต่ขอให้ระวังเรื่องเดียวคือ อย่าเมาจนขาดสติ และระวังเรื่องเวลา ห้ามดื่มระหว่างบ่าย 2ถึง5โมงเย็นด้วย เพื่อไม่ให้ทริปดีๆ พังเพราะกฎหมายใหม่ สุดท้ายเขาเดินกลับบ้านแบบเหนื่อยๆ หลังเดินมา1ชั่วโมงครึ่ง และปิดท้ายด้วยความรู้สึกผูกพันกับไทยเหมือนบ้านหลังที่สอง คลิปนี้เลยไม่ใช่แค่การเดินตอนกลางคืนให้รู้ถึงความปลอดภัยของที่นี่เท่านั้น แต่มันคือการบอกว่าประเทศไทยยังคงเป็นเมืองที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยเสน่ห์ แม้จะมีช่วงเวลาที่กฎหมายและข่าวลบทำให้สับสนบ้าง แต่หัวใจของไทยคือผู้คน และผู้คนไทยยังคงทำให้ประเทศนี้น่าอยู่เสมอ